อย่าให้เผด็จการกลับเข้ามามีอำนาจอีกนะครับ เพราะฉะนั้นจะเป็นปัญหาของประเทศต่อไปนะครับ นะ กกตเนี่ยแจ้งข้อหาพรรคไทยรักษาชาติว่าการที่ เสนอรายชื่อทูลกระหม่อมหญิงนะครับเป็นนายกรัฐมนตรีของพรรคไทยรักษาชาติเนี่ยเป็นการกระทำที่เป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ผมก็กลับมานั่งคิดเลย แล้วทีพรรคพลังประชารัฐอะ เสนอคุณประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรี นี่ยังไม่รวมว่าคุณประยุทธ์เป็นหัวหน้าคสช.เป็นนายกรัฐมนตรีเป็นนู่นเป็นนี่เป็นอะไรต่างๆผิดรัฐธรรมนูญหรือไม่นะเอาประเด็นที่เทียบเคียงกับ พรรคไทยรักษาชาติเอ๊ะคุณประยุทธ์ คุณยึดอำนาจเข้ามาเนี่ย ถึงแม้คุณได้รับพระราชทานโทษเรื่องกบฏก็ว่ากันไปแต่พฤติการของคุณที่ยึดอำนาจเข้ามาเนี่ย นะเป็นปฏิบัติต่อการปกครองระบอบประชาธิปไตยไหม นะครับ งั้นพรรคประชารัฐเนี่ยไปเสนอไอ้คนที่ยึดอำนาจมามาเป็นนายกรัฐมนตรีของพรรคเนี่ยนะครับมันก็จะต้องถูกดำเนินคดีในข้อหานะครับเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองระบอบประชาธิปไตยด้วยชัดยิ่งกว่ากรณีพรรคไทยรักษาชาติอีกนะครับ นะซึ่ง ผมจะไปยื่นกกต.เพื่อให้ยุบพรรคพลังประชารัฐอีกหนึ่งข้อหานะครับนะ จะดูสิ ว่าที ไทยรักษาชาติสามวันมันทำเสร็จเรียบร้อยแล้วถ้าผมยื่นมันจะทำไหมข้อหาเดียวกันด้วยนะครับนะถ้าไม่ทำก็ดำเนินคดีกกต.ในข้อหาละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบนะครับ